โอเลี้ยงทำยังไงไปดูกัน วัตถุดิบมี 1. ผงกาแฟ 2. น้ำตาล นำผงกาแฟใส่ผ้ากรองจากนั้นมัดผ้าไว้ จากนั้นนำถุงกรองใส่ลงในน้ำร้อนยกขึ้นลง แล้วแช่ทิ้งไว้ในน้ำ 10 นาที นำถุงกรองออก จากนั้นใส่น้ำตาลคนให้เข้ากัน จากนั้นบรรจุลงขวดขณะร้อน ปิดฝาให้สนิท และคว่ำขวดทิ้งไว้เป็นเวลา 1 นาทีเพื่อฆ่าเชื้อ ก็จะได้โอเลี้ยงไว้รับประทานแล้ว